สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนจ้า เป็นจั่งใดกันแน่นอจ้าพี่น้อง สู้ๆนะจ้า มื้อนี้เจี๊ยบจะมาพูดเรื่องการทำคลิปเรียวหรือว่าคลิปสตรีมจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็นหลายช่องเพิ่นออกมาเว้าบ่คือกันหลายช่องเด้อจ้า ตอนนี้ก็อยากให้พี่น้องฟังแล้วก็พิจารณาให้ดีๆก่อนนะจ้าว่าช่องใดที่เพิ่นพูดความจริงหรือบ่พูดความจริงนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาฟังผิดช่อง มันก็เฮ็ดให้ช่องของเฮาเองผิดพลาด ก็จะแก้ปัญหายาก แต่ถ้าเฮาฟังช่องที่เพิ่นแนะนำไปในทางที่ดีที่ถูกต้อง เฮาก็จะสามารถผ่านกฎเกณฑ์ได้เร็ว โดยที่เฮาบ่ต้องรอเวลาเด้อจ้าพี่น้อง อย่างช่องของเจี๊ยบเองที่ทำมาโดยตลอดนะจ้า เจี๊ยบก็ผ่านสตรีมแล้ว เจี๊ยบก็ทำตามกฎระเบียบของเพิ่นทุกอย่างนะจ้า เมื่อถึงเวลาที่เจี๊ยบจะผ่านกฎเกณฑ์ เจี๊ยบก็ตั้งค่ามื้อเดียว เจี๊ยบก็ได้โฆษณาเข้าเลย โดยที่บ่ต้องรอเวลา หรือบ่ต้องไปรอตั้งค่าหลายรอบนะจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดตามกฎระเบียบของเพิ่นมาตั้งแต่แรกก็จ้า จั่งใดช่องของเฮาก็บ่มีปัญหา สามารถผ่านกฎเกณฑ์การทำคลิปเรียว คลิปสตรีมได้ง่ายๆเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆไปนำกันเด้อจ้า สู้ๆเด้อจ้า